เหมือนดูการ์ตูนนะเสียงเออใช่
แค่พื้นหลังที่เกี่ยวกับสัตว์วิเศษ
จินนี่กินเสร็จหรือยังเนี่ย
เนี่ย ฉันไม่ได้บอกนิสัยด้วย
ขอสอบถามหน่อย
โอเคนายได้ยินใช่ไหมดารัส
ได้ยินแต่เขาได้ยินฉันหรือเปล่า
แล้วข้อที่ข้อหนึ่ง
เขาได้ยินฉันไหมอ่ะ ไมกี้
จะช่วย ใครระหว่าง สัตว์เลี้ยง วิเศษ
นายไปบอก
ที่ตัวเองเลี้ยงไว้กับ คนที่ไม่รู้จัก
จินนี่ได้ยินหรือเปล่า
รหัส
เลือกสัตว์วิเศษ
ได้ยินนายได้ยินฉันไหม
มีความ
ฉันเรียกจินนี่ดัลลัส
สัมพันธ์มันมากอะไรอย่างนี้
ฝนจะตกแล้วจินนี่ฝนจะตกแล้วจินนี่ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้วพายุกำลังจะเข้าแล้วจินนี่พายุกำลังจะเข้า
มันผิดไหมที่ฉันไม่เลือกคนนะ
จินนี่พายุกำลังจะเข้า
ฉันจะแนะนำให้รู้จักวันนี้ละ
ได้เลยดัลลัส
ไว้เจอกันนะทุกคน
ไว้เจอกัน
ฉันผ่านแล้ว
จินนี่ไม่ขยับเลยอ่ะ
ไม่จินนี่บอกว่าเขาน้ำตาจะตกแทนฝนนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้นะ
ฉันไม่ได้ยินที่จินนี่พูดอ่ะ
มันไม่ perfect
เร็วๆขยับมาเร็ว
ปกตินายรอกว่านี้
Stand up stand up
อ่ะเพื่อนฝุ่นนะเดลี่ ผมดำ ปัดฝุ่นหน่อยไหม
สมองเขารู้สึก
โมสีฟ้าใช่คุณซาเฟหรือเปล่าวะ
แล้วทำไงอ่ะเราต้องไล่ทุกคนในห้องออกไปหรือเปล่า
ออกไปจากห้องโถงอะ
เตือนจะได้แบบหมาอ่ะ
อันนี้จิกกี้อยู่ชมรมอะไรอ่ะ
เป็นโมสีฟ้า
ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า พงน่ะ
ยินดีด้วยนะอันดับหนึ่งน่ะ
สวัสดีไมกี้
ตาจินนี่จะแตก
สวัสดี
ใช่เหรอ
โอ้เธอกินพายงั้นเหรอ
ใช่ฉันกินพายนะ ยามเช้า
ขาแข็ง1 ชั่วโมงก็ไม่เจอศาสตราจารย์
มันดูเข้ากันเหรอ
ใช่ออก ฉันเททิ้งนะฉันไม่กินนะ
อ่ะรอจินนี่ปรับผ้าก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะศาสตราจารย์
โอเคศาสตราจารย์มา
ครับศาสตราจารย์สรุปให้ผมสอบยังไงดีครับ ฉันไม่ได้ยินศาสตราจารย์อ่ะ
ได้ยินไหม พี่เซริ
นายบอกศาสตราจารย์หน่อยฉันไม่ได้ยิน
ว่าไงลินเน่มันมีชมรมอะไรบ้างนะ
ถามว่า
ได้ยินแล้วครับ
เธอได้ยินฉันหรือยัง
ได้ยินแล้วครับศาสตราจารย์พูดนั่นเลยครับ
เธอบอกให้โจเคแค่หูหน่อย
เธอเรียนรู้รูมอสแล้วหรือยัง
เรียนแล้วครับศาสตราจารย์
เรียนรู้รูมอสแล้ว เธออาจจะต้องสอบ กับฉันก่อนในสอง เขาเรียกว่าอะไรนะในสองขั้นตอนแล้วก็ในเรื่องข้อเขียนอาจจะต้องสอบกับคุณ บูเจียอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับศาสตราจารย์ ให้ไปตอนนี้จะรีบอะไรหรือเปล่าครับ
ได้เลยเธอตามฉันมาได้เลย
โอเคครับ
ไปดูเพื่อนสอบได้ไหมครับศาสตราจารย์
อะไรนะ
ไปดูเพื่อนสอบได้ไหมครับ
อาจจะต้องรอข้างนอกนะเธออาจจะยัง
คิดเดียนายรอรับจินนี่แล้วกันนายค่อยตามฉันมา
ได้ค่ะศาสตราจารย์
โอเคโจเคเดี๋ยวฉันไปกับนายแล้วกัน
โอเค เอาแล้วไอ้เหี้ย สอบกับศาสตราจารย์ที่เตรียมบทเรียนไม่ได้ครับ
พอดีว่า
เจมเจ
แบบการสอบข้อเขียนนั้นไม่ได้อยู่ที่ฉันอยู่ที่คุณบลูเทีย
ฉันไม่ใช่จินนี่เซตคอมรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ฉันจะเดินไปทางอ้อมนะเพราะฉันไม่อยากไปทางบันไดก่อน
ได้ครับแล้วแต่ศาสตราจารย์เลย
เธอเช็ดฝุ่นหน่อยสิหน้าเธอฝุ่นเขอะเชียว
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ
เอ๊ะ
โอ๊ย
หรือว่าหน้าเธอเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ศาสตราจารย์หลอกว่าผมเหรอ
อ๋อฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยนะ
หน้าผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับศาสตราจารย์
ขออะไร
อ๋อ
ก็ ไม่ได้รอมี
แล้วหน้าฉันมีฝุ่นติดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับศาสตราจารย์หลอกแล้ว
ขอบใจมาก
เท่สุดยอด
แต่อยากปัดฝุ่นให้ศาสตราจารย์ไหมเผื่อมีฝุ่นติดเขานะ
ไม่บัด
ฉันว่าเราจะต้องปีนไอ้หน้าต่างอันนี้อยู่แล้วเพราะยังไม่มีการสร้างประตู
เอาไว้รอลุ้นในงานนะคะ ให้เป็น
คือแบบผมมันทำการบ้าน มาเยอะครับศาสตราจารย์ผมพร้อมสอบข้อเขียนแต่ศาสตราจารย์จะแนวไม่อยู่
พอดีว่า
แต่ฉันเชื่ออะไรล่ะคุณโจเค
โอ๊ยไม่ใช่
หมายถึงชื่อศาสตราจารย์เหรอครับ
เดี๋ยวอันนี้จอกกล้องเกิน
ศาสตราจารย์ดีแคลร์ครับเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์จันเนียวิชาคาถา
และชื่อเต็มๆของฉันล่ะ
หมายถึงชื่อนามสกุลของศาสตราจารย์เหรอครับ
อะไรกันคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมารูปล้อมอะไรกัน
ศาสตราจารย์นามสกุลอะไรอ่ะ
ที่เธอเรียกมานั่นก็คือนามสกุลของฉัน
ไม่ใช่ครับคือผมแบบเรียกชื่อเต็มนามสกุลอ่ะ
โลคาเซนเดอร์ดีแคลร์
ชื่อศาสตราจารย์ชื่อโลคาเซนเดอร์โลคาเซนเดอร์ดีแคลร์ครับ
ดีแคลร์
นี่ดีนะไอ้ที่นี่มาช่วยกู อยู่ดีพี่จี้ถามชื่อทำไมวะ กูเสียตอนไล่ลูมอสทีเดียวไม่ติดว่ะไอ้เหี้ย
อาจจะต้องไปสอบที่ห้องนะ
ครับศาสตราจารย์ ไอ้เหี้ยเสียงศาสตราจารย์แม่งคุ้นๆว่ะไอ้เหี้ยเหมือนกูเคยได้ยินที่ไหนวะ เสียงเหมือนคนในวัดเลยไอ้สัตว์ เสียงเหมือนเสียงคนในวัดที่เป็นหน่วยงานอะกูจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนกูเคยได้ยิน
นายจะเบียดฉันทำไมเนี่ยโอเค
ฉันตื่นเต้นอะ หมอเจ้าเมือง เป็นหมอเจ้าอ๋อเป็นหมอเจ้าเมืองในวัดปะใช่ปะไอ้เหี้ยเสียงอย่างคุ้นเลย ไม่หมอก็ตำรวจอะสักหน่วยงานหนึ่งอะ แต่เราไม่เคยเจอเขาตอนเราเป็นหมอนะ ถ้ากูไล่ลูมอสศาสตราจารย์ตกใจป่าวะ <laughs> ทำไมเขาไม่วิ่งไปว่า ตอนสอบกูไล่เสียงปกติดีว่ะลูมอส เดี๋ยวศาสตราจารย์แม่งรั่วชิบหายบอกให้ เฮ้ย
อ่ะ คุณโจเคเข้าไปก่อนเลย
ครับศาสตราจารย์ เอาแล้ว <coughs> เอ้าแล้วเขาไม่เข้ามา อย่าแกล้งกูนะ
แต่คงไม่สติแตกนะฉันทิ้งเธอไว้คนเดียวในนี้
ไม่ครับผมรอ
ฉันนึกว่าเธอจะรื้ออะไรพังซะหมดแล้ว
เข้มเลยนะไอสัตว์
เธอเรียนรู้รูมอสมาแล้วใช่ไหม
เรียนมาแล้วครับศาสตราจารย์
อ่ะหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมา ในการสอบปฏิบัตินั้นเธอจะต้องร่ายเวทรูมอสและน็อก หากเธอร่ายภายในครั้งเดียวเธอจะได้40คะแนน
เฮีย
และหากเธอ ร่ายถึง3ครั้งจะได้แค่30คะแนน แต่ฉันไม่คิดว่า คะแนนในการปฏิบัติหรือไหวพริบของเธอนั้นจะได้เต็ม เพราะว่าเธอนั้นมาสอบช้า เธอติดปัญหาอะไรแล้วหรือเปล่า
ผม
ตอนที่เธอแจ้งศาสตราจารย์บูเทียไป
ผมติดปัญหาที่โลกมักเกิลครับศาสตราจารย์ แล้ววันที่ว่างตรงกับศาสตราจารย์เขาก็ไม่ว่างเหมือนกันครับ แบบว่าอุบัติเหตุอ่ะ
ตอนนี้ฉันส่งจดหมายไปหาคุณลูเทียแล้วเขาก็ยังไม่ตอบเลยอ่ะงั้นฉันจะสอบเธอสองขั้นตอนก่อนแล้วกันสำหรับข้อเขียนเดี๋ยวต้องรอคุณลูเทียเขาได้ทำการส่งจดหมายมาหาฉันอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับศาสตราจารย์
เธอลองคุยเธอลองคุยกับไมค์ไกสิทธิ์ก่อนซิว่าเขานั้นตอบสนองเธอดีไหม
คุยไงอ่ะ ได้ยินหรือเปล่าตีเดียวติดหน้าเขาตีเดียวติดหน้าเคยหรือเปล่าอย่าตุกติกนะศาสตราจารย์ครับเขาไม่ตอบสนองอ่ะผมต้องผงฟูทีนึงหรือเปล่าครับ
เธอเก็บไม้กายสิทธิ์แล้วไปฝงฟูนอกห้องได้เลยนะไป
สักครู่นะครับ <coughs> เหี้ยไม้ไม่จับเสียงไอ้สัสระยำขอทีเดียวติดนะเว้ยเฮียทีเดียวนะเว้ยถ้าไล่เสียงธรรมดาได้บอกว่าไอ้เฮีย
เข้ามาเข้ามาพวกเธอทั้งหลายอีกเดียวกำลังจะเปิดม่าน
ฉันคือหมวกคัดสรรของฮอกวอตส์มาถึงเวลาจะเล่นหมวกของฉันแล้ว
ข้าอาจดู
โอเคเธอต้องใจเย็นๆนะ
มาแล้วครับศาสตราจารย์
ทำสมาธิดีๆสู้
โอเคนำสมาธิ
หมวกของเธอนี่แปลกประหลาดพิลึก
อ่ะผมชอบเป็นการส่วนตัว
เธอใส่หมวกบ่อยๆก็ระวังนะ เธอลองถอดหมวกสิ ถึงว่าแหละผมเธอไม่ค่อยจะมี ใส่หมวกบ่อยอย่างนี้นี่เอง
ครับผมชอบผมทรงนี้ครับศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ล้อหลอกคุณนะ
มันสบายดีใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับมันสบายดีด้วย
อ่ะงั้นเธอหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาได้เลย
เอายัง
ฉันคงไม่ต้องร่ายโปรเทโก้ใส่ตัวเองไว้นะคงจะไม่มีการระเบิดเถิดเทิงแถวนี้หรอก
พร้อมแล้วครับศาสตราจารย์
อ่ะงั้นเริ่มได้เลย ลูมอสแล้วก็น็อก
ลูมอส ลูมอส ศาสตราจารย์ครับมันไม่จับเสียงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเธอว่าเขาฟังเธอแล้วไง
คือแบบตอนแรกก็ฟังครับแต่พอผมเอาลงขึ้นมาแล้วก็ไม่ฟังแล้วอ่ะ
งั้นลองเก็บไม้กายสิทธิ์แล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่ดู
เฮียดีนะกูอ้างได้สัตว์
ดิฉันขอร่ายเวทโปรเทโกใส่ตัวเองไว้ก่อนนะเผื่อจะมีอะไรแปลกประหลาดออกมา
ไม่น่ามีหรอกครับศาสตราจารย์
โปรเทโก
ลูมอส เร็วมากพ่อมึงดิ อ้าวศาสตราจารย์ครับมันไม่จับเสียงอะ
แปลกจัง งั้นเธอต้องใช้ผงฟูอีกรอบหนึ่งแล้วแหละ
ลองในห้องนี้เลยหรือเปล่าครับ
อ่ะได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันรอตรง
อ่างก่อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมตอนกูไล่เล่นมันติดจังวะไอ้เหี้ย เออเหี้ยไอ้กูไล่ทีเดียวไม่ผ่านไงไอ้สัตว์ต้องเนียนๆก่อนไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาพวกเธอทั้งหลาย
ลูมอส เดี๋ยวสอจอก็ตกใจเสียงกูอีก
จะเปิดมา
ฉันคือหมวกคัดสรรของฮอกวอตส์ มาถึงเวลาจะเล่นหมวกของฉันแล้ว
ข้าอาจดู
ผมเริ่มเลยหรือเปล่าครับ
เริ่มได้เลยเริ่มได้เลย
ลูมอส มันไม่จับเสียงครับศาสตราจารย์
เธอลองเช็ดหูหรือว่า ทำอะไรสักอย่างสิเผื่อมันจะดีขึ้น
<laughs> ทำไมไม่ติดเลยไอ้เหี้ย ลูมอส สู่มากเหี้ยอะไร ผมลองวิ่งเข้าออกห้องแป๊บหนึ่งครับ ประตูล็อก ไอ้เหี้ยไม้มันติดให้กูดี
ลองดู
ลูมอส
ไม้กายสิทธิ์
ลูมอส
อ่ะฉันว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนห้องแล้วแหละ ห้องนี้อาจจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ
แปลกประหลาดใช่จริง โอ้ พวกเธอมาให้กำลังใจเขาอย่างนั้นเหรอ
ผมสาบานได้เพื่อนๆเป็นพยานตอนผมซ้อมอ่ะที่จะติดตลอดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้นบนแล้วแหละ
โอเคครับศาสตราจารย์สงสัย
ทางนี้ก็ได้นะ
ห้องนี้ไม่ล่าเวทมนต์
กี่ทีเหรอโจเค
เป็น10 ทีแล้วมันไม่จับเสียงของฉันอ่ะ
เหรอ
จีนี่แล้วคิดเรียนไปไหนอ่ะ
ทำไมเธอไม่ขอศาสตราจารย์ซ้อมก่อนล่ะโจเคโอ้ย พูดได้ทุก ขอซ้อมพูดไม่ได้ฉันงงจริง
แม่บ่น
มัน
เธอขอศาสตราจารย์ซ้อมได้ศาสตราจารย์เขาก็ใจดีจะตาย
โจเคทำไมนายไม่ไล่เวทเปลี่ยนเสียงก่อนล่ะ
คือแบบฉันไล่แล้วแต่มันไม่ติด
โจเค
ไอ้เหี้ยทำไมตอนกู
เพราะว่าถ้าโจเคไล่เวทเปลี่ยนเสียงเขาน่าจะทีเดียวติดมั้งนะ
<laughs>
โจเคนายลองไล่เวทเปลี่ยนเสียงดูหรือยัง
ฉันว่ารอบนี้ฉันได้แล้วอยู่ 100%
เวทเปลี่ยนเสียงเหรอ
ฉันก็พูดปกตินี่แหละ
เธอก่อนเข้าห้องเธอซ้อม
ลูมอส
มาซ้อมตรงนี้ เห็นไหม โอเค
น็อก
ซ้อมให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยไป
รอบนี้ฉันได้แน่นอนรอบเนี้ย
ก็อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันจะไม่จับเสียงเธอวิ่งเร็ว
ผมว่าน่าจะเป็นที่ห้องสจก็ลองแล้วก็ไม่ติดเหมือนกัน
อาจารย์พวกหนูยืนดูห่างๆได้ไหมคะ
ได้เลยยืนดูตรงนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
ผมว่าห้องเมื่อกี้มีอาถรรพ์เยอะศาสตราจารย์ก็ไล่ไม่เป็นติดใช่หรือเปล่า
อ๋อใช่แล้ว
ให้ผมเริ่มเลยหรือเปล่าครับ
อ่ะเริ่มได้เลยนะ
ลูมอส มันไม่หยาบอะครับศาสตราจารย์
อืม
ลูมอส นัก
เก่งมากเดี๋ยวฉันจะลงคะแนนไว้ให้รอสักครู่นะ
แค่เนี้ยไอ้แค่เนี้ยมันไม่เห็นยากเลย สงสัยเมื่อกี้ผม ถือไม้กายสิทธิ์ข้ามไปหน่อย